สวัสดีค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องภาษาที่ใช้ในการสื่อสารซึ่งภาษาเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากในการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการเขียนล้วนแล้วแต่ต้องใช้ภาษากันทั้งนั้นเรามาดูว่าในการใช้ภาษาเราต้องใช้แบบไหน ใช้ให้ถูกการะเทศะและเหมาะสมกับโอกาสภาษานะคะตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช2542ไ,ได้ให้คำจำกัดความของคำว่าภาษาไว้ว่าถ้อยคำที่ใช้พูดหรือเขียนเพื่อสื่อความของชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเช่น ภาษาไทยภาษาจีนหรือเพื่อสื่อความเฉพาะวงการอันนี้คือคำจำกัดความของภาษาตามพจนานุกรมนะคะทีนี้เรามาดูรูปแบบของภาษารูปแบบของภาษาจะมีอยู่2รูปแบบนั่นก็คือวัจนะภาษาและอวัจนะภาษาทีนี้เรามาดูว่าวัจนะภาษากับอวัจนะภาษามีความแตกต่างกันยังไง วัจนภาษาเป็นการแสดงออกด้วยการออกเสียงหรือการใช้คำพูดในการสื่อสารหรือแม้กระทั่งการเขียนในการสื่อสารเพื่อให้ผู้รับสารได้เข้าใจเป็นการพูดการเขียนการออกเสียงวัจนะภาษาก็คือการสื่อสารด้วยการพูดการเขียน ไม่ว่าจะเป็นการอภิปรายการเขียนบทความเหล่านี้เรียกว่าวัจนะภาษาก็คือการใช้ภาษาแบบการพูดแล้วก็การเขียนทีนี้เรามาดูอวัจนะภาษาทีนี้อะแปลว่าไม่วัจนะภาษาหมายถึงการใช้ภาษาการพูดการเขียนอะแปลว่าไม่ซึ่งก็หมายถึงไม่ใช่การพูดแล้วก็ไม่ใช่การเขียนอวัจนะภาษา จึงเป็นการสื่อสารด้วยท่าทางในการแสดงการสื่อสารด้วยท่าทางเพื่อให้ผู้รับสารเข้าใจอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาษาถึงแม้ว่าจะไม่ใช่การพูดหรือการเขียนแต่เป็นการแสดงท่าทางเพื่อให้ผู้รับสารเข้าใจ ก็ถือว่าเป็นภาษาชนิดหนึ่งแต่เป็นอวัจนภาษาอันนี้ก็จะเป็นอย่างเช่นการใช้ภาษามือการใช้ภาษาหน้าการแสดงท่าทางเชิงสัญ,ญลักษณ์อย่างเช่นการกวักมือเรียกการยิ้ม อันนี้คือการสื่อสารด้วยท่าทางถ้ามีคนกวักมือเรียกเราแล้วเราเดินเข้าไปหาเขาอันนี้แสดงว่าเราเข้าใจในภาษาที่เขาสื่อสารก็คือเข้าใจในอว,วัจนภาษาโดยที่เขาไม่ได้พูดไม่ได้เขียนไม่ได้พูดออกมาว่ามานี้ซีหรือเรียกให้เราไปหาแต่เขากวักมือเรียกเราอันนี้เราสามารถเข้าใจได้ว่าเขาเรียกเราไปหา นั่นก็คือภาษาอย่างหนึ่งแต่เป็นอวัจนภาษาก็คือไม่ใช่การพูดแล้วก็ไม่ใช่การเขียนอย่างเช่นการยิ้มก็คือถ้าเราเห็นคนยิ้มให้ก็แสดงว่าเขามีความรู้สึกที่ดีต่อเราการยิ้มแบบนี้ก็สีหน้าท่าทางเขาทำให้เราสามารถเข้าใจในสิ่งที่เขาจะสื่อสารเหล่านี้ล้วนเป็นอวัจนภาษา หรือแม้กระทั่งสัญญาณนกหวีดที่เป็นสัญ,ญลักษณ์อย่างเช่นทหารที่เขาใช้กันนกหวีดเป่าเสียงสั้นเสียงยาวเป่าครั้งเดียวเป่าสองครั้งแบบนี้ทําให้เขาสื่อสารกันเข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรหมายถึงตั้งแถวหมายถึงต้องมารวมกันแบบนี้ที่เราใช้ในการเรียนลูกเสือก็เหมือนกันนกหวีดแบบนี้เป็นการสื่อสารให้เข้าใจกันถึงไม่ได้พูดว่ามาเข้าแถวตอนนี้นะแต่ถ้าได้ยินเสียงนกหวีดแล้วมารวมกัน เพื่อเข้าแถวอันนี้แสดงว่าเป็นอวัจนภาษาที่สามารถสื่อสารให้ผู้รับสารเข้าใจได้ต่อมาองค์ประกอบของภาษาองค์ประกอบของภาษาก็จะมีอยู่ 1. ความหมาย2คําและพยางค์สเสียง4ประโยคความหมายก็คือภาษาจําเป็นอย่างยิ่งจะที่จะต้องมีความหมาย จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความหมายถ้าภาษาไม่มีความหมายเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ว่า ผู้ส่งสารหรือผู้พูดต้องการสื่อสิ่งใดถ้าไม่มีความหมายเราก็ไม่สามารถเข้าใจกันได้ต่อมาคำและพยางการนำตัวอักษรพยัญชนะสระรวมถึงวรรณยุกต์มาผสมกันให้เกิดคำที่มีความหมายก็คือการนำพยัญชนะสระวรรณยุกต์ นำสิ่งเหล่านี้มารวมกันเพื่อให้เกิดความหมายและเป็นภาษาต่อมาเสียงก็คือการออกเสียงพยางคและคำในการสื่อสารเสียงก็คือเสียงที่เราพูดออกไปเพื่อให้ผู้รับสารเข้าใจต่อมาประโยคเป็นการนำคำที่มีความหมายต่างๆมาเรียบเรียงและรวมกันจนเกิดเป็นภาษาที่สามารถกำหนดเป็นเกณฑ์ อันมีความหมายซึ่งสามารถเรียบเรียงติดต่อกันให้สะดวกต่อการสื่อสารประโยคก็คือการนำคำมาเรียบเรียงเพื่อให้เกิดความหมายอันนี้เรียกว่าประโยคต่อไปความสำคัญของภาษา นอกจากภาษาจะใช้เพื่อการสื่อสารสร้างความเข้าใจในสังคมแล้วภาษายังสามารถนําไปใช้เพื่อการศึกษาในการเรียนรู้พัฒนาสติปัญญาของมนุษย์ให้เจริญก้าวหน้าอย่างเช่นการที่เราเรียนเราก็ใช้ภาษาในการสื่อสารแบบนี้ก็ถือว่าภาษานําไปพัฒนาสติปัญญาของมนุษย์ให้เจริญก้าวหน้า ต่อมาระดับของภาษาระดับของภาษาคือรูปแบบการใช้ภาษาที่มีการลดหลั่นของถ้อยคําตามโอกาสตามกาลเทศะและความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลระดับของภาษามีความแตกต่างกันซึ่งกาลเทศะกาลแปลว่าเวลาส่วนเทศะแปลว่าสถานที่ก็คือการเลือกใช้ภาษา ตามเวลาและสถานที่ที่เราอยู่อย่างเช่นเราอยู่วัดกับอยู่โรงเรียนเราจะใช้ภาษาเหมือนกันไหมถ้าอยู่วัดเราก็ต้องใช้ภาษาที่มีความสุภาพไม่เอะอะโวยวายเสียงดังแต่ถ้าอยู่ที่โรงเรียนเราก็ใช้ภาษาทั่วไปคุยกับเพื่อนใช้ภาษาเฮฮาสนุกสนานได้อันนี้คือในการเลือกใช้ภาษาเราก็ต้องเลือกตามโอกาสตามกาลเทศะด้วย อย่างเช่นเรามีโอกาสได้ไปงานต่างๆในการพูดคุยกับเพื่อนในงานแต่งหรืองานศพแบบนี้เราจะใช้ภาษาระดับเดียวกันไหมในงานศพเราก็ต้องใช้ภาษาที่มีความอ่อนโยนนุ่มนวลก็คือใช้ภาษาที่สุภาพแต่ถ้าเป็นงานแต่งเราก็สามารถพูดคุยเฮฮาสนุกสนานได้อันนี้ก็คือแล้วแต่โอกาสแล้วก็แล้วแต่กาลเทศะและความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล อันนี้อย่างเช่นเราคุยกับคุณตาคุณยายและคุยกับน้องแบบนี้ถ้าเราคุยกับคุณตาคุณยายภาษาที่ใช้ก็จะเป็นภาษาที่มีความสุภาพมากกว่าการคุยกับน้องเพราะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลต่างกันในการพูดคุยกับคุณตาคุณยายก็จะมีการให้เกียรติมีความเกรงใจทำให้ภาษาของเราสุภาพมากกว่า การคุยกับน้องซึ่งสามารถคุยภาษาปกติได้เลยไม่ได้มีความเกรงใจมากนะักไม่ได้ใช้ภาษาสุภาพมากนะักอันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลจึงจำเป็นจะต้องมีการแยกระดับภาษาว่าระดับภาษาไหนใช้ในโอกาสใดอันนี้คือความสำคัญในการแยกระดับภาษาซึ่งระดับของภาษาจะแบ่งออกเป็น5ระดับ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างระดับของภาษามีอยู่5ระดับนั่นก็คือ 1. ภาษาระดับพิธีการ 2. ภาษาระดับทางการ 3. ภาษาระดับกึ่งทางการ 4. ภาษาระดับสนทนาและ5ภาษาระดับกันเองเรามาดูเริ่มต้นด้วยภาษาระดับพิธีการกัน ภาษาระดับพิธีการภาษาในระดับนี้มีความประณีตไพเราะการเลือกเฟ้นถ้อยคําที่ทำให้เกิดความจันลงใจอันนี้คือภาษาระดับพิธีการจะใช้ในโอกาสหรือการประชุมแบบพิธีการผู้ส่งสารมักเป็นบุคคลสำคัญหรือผู้ผู้ที่มีตำแหน่งสูงก็คือ ผู้ที่ส่งสารผู้พูดหรือผู้เขียนนั่นเองค่ะผู้รับสารอาจเป็นบุคคลในระดับเดียวกันหรือประชาชนทั้งประเทศภาษานี้จึงจำเป็นต้องมีความประณีตไพเราะและเลือกเป็นถ้อยคำที่เกิดให้เกิดความจันลงใจภาษาระดับพิธีการก็อย่างเช่นการกล่าวประชุมการกล่าวถวายราชสดุดี การกล่าวปราศัยอันนี้คือภาษาระดับพิธีการต่อมาภาษาระดับทางการเป็นภาษาที่มีแบบแผนถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ภาษาที่ใช้ตรงไปตรงมาเน้นการสื่อสารให้ได้ผลตามจุดประสงค์ภาษาระดับทางการนี้ไม่ใช้ถ้อยคำฟุ่งเฟือยหรือเล่นคำให้แผวพาวอรังการ อันนี้คือจะเน้นสื่อสารให้ได้ผลตามจุดประสงค์บางทีอาจมีการใช้ศัพท์เฉพาะหรือเรื่องหรือศัพท์ทางวิชาการบ้านตามลักษณะของเนื้อหาที่ผู้สื่อสารต้องการสื่อสารนะคะภาษาระดับนี้มักใช้กับหน่วยราชการแล้วก็หน่วยราชการด้วยกันเรามาดูภาษาระดับทางการกันบ้างว่าใช้ในโอกาสใดบ้าง ภาษาราชะการก็จะใช้ในการเขียนจดหมายไม่ว่าจะเป็นจดหมายราชะการที่ใช้ติดต่อสื่อสารกันในหน่วยงานราชะการหรือตำราวิชาการเราก็จะใช้ภาษาระดับทางการการเขียนประกาศและการร่างกฎหมายกฎหมายที่ทำออกมาให้ประชาชนทำตามเป็นกฎหมายและธรรมนูญกฎหมายต่างๆที่เขาออกมาเพื่อให้เราปฏิบัติตาม อันนี้คือภาษาระดับทางการในการใช้ต่อไปภาษาระดับอลุ่นทางการเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารโดยมุ่งให้เกิดความเข้าใจกันด้วยความรวดเร็วจึงลดความเป็นทางการลงบ้างอาจมีถ้อยคำที่แสดงความคุ้นเคยอันนี้เป็นเพื่อ เป็นการสื่อสารเพื่อให้เกิดความใกล้ชิดระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสารภาษาระดับนี้เป็นภาษากึ่งพูดและกึ่งเขียนลดความเข่งคัดด้านความสมบูรณ์ของประโยคและหลักไวยากรณ์ลงก็คือลดหลักไวยากรณ์ลงในประโยคไม่ได้ตรงตามหลักไวยากรณ์ร้อเซ์ถึงทางการอันนี้คือภาษาระดับกึ่งทางการนะคะ ซึ่งการเขียนหรือการพูดที่ใช้ระดับกึ่งทางการก็จะมีการอภิปรายกลุ่มอันนี้ก็คือกลุ่มย่อยอย่างเช่นกลุ่มละสีคนถึงห้าคนถ้าเป็นการอภิปรายกลุ่มใหญ่จะใช้ภาษาระดับทางการแต่เมื่อแบ่งกลุ่มย่อยลงมาเป็นให้แบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มละสีห้าคนมาอภิปรายอันนี้สามารถใช้ภาษาระดับขึ่นทางการได้ เพื่อให้การสื่อสารเข้าใจกันง่ายและเกิดความคุ้นเคยกันต่อมาการบรรยายในห้องเรียนการบรรยายในห้องเรียนก็เป็นการสื่อสารภาษาระดับกึ่งทางการการพูดทางวิทยุโทรทัศน์ไม่ว่าจะเป็นรายการต่างๆในที่เขาจัดรายการวิทยุรายการโทรทัศน์ล้วนแล้วแต่เป็นภาษาระดับกึ่งทางการทั้งหมด ข่าวและบทความในหนังสือพิมพ์เราเคยอ่านข่าวในหนังสือพิมพ์กันบ้างไหมในการพาดหัวข่าวเขาจะใช้ถ้อยคําที่ไม่เป็นทางการคือใช้ถ้อยคําที่กระชับให้อ่านง่ายให้ผู้อ่านสามารถเข้าใจได้รวดเร็วอันนี้เขาก็จะใช้ภาษาระดับกึ่งทางการในการเขียนข่าวและบทความในหนังสือพิมพ์ต่อมาการสแสดงความคิดเห็นเชิงวิชาการก็จะใช้ ภาษาระดับกึ่งทางการเหมือนกันนะคะในการแสดงความคิดเห็นเชิงวิชาการต่อไปจะเป็นภาษาระดับสนทนาภาษาระดับสนทนาเป็นรูปแบบของภาษาพูดที่ใช้ในโอกาสไม่เป็นพิธ,ธีรีตองใช้โต้อตอบระหว่างบุคคลหรือกลุ่มคน4-5ถึงคน,คนเนื้อหาของสารเป็นเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวัน อันนี้ก็คือจะไม่เข้งคัดด้านความสมบูรณ์ของประโยคและถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ก็คือใช้สนทนากันอาจจะมีคำก่อนหรือคำย่อเข้ามาในการใช้ภาษาระดับสนทนานี้นะคะในภาษาระดับสนทนาก็อย่างเช่นการเขียนจดหมายส่วนตัวซึ่งการเขียนจดหมายส่วนตัวก็จะเป็นการเล่าเรื่องส่วนตัวของเราใช้ภาษาระดับสนทนาก็ได้ค่ะ การแสดงความคิดเห็นในห้องเรียนอย่างเช่นในห้องเรียนเราเราอยากแสดงความคิดเห็นว่าเราต้องดูแลความสะอาดห้องเรียนแบบนี้มีการแบ่งเวรกันเพื่อทําความสะอาดห้องเรียนอันนี้เราก็สามารถใช้ภาษาระดับสนทนาได้เลยค่ะการพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานที่เราทํางานคุ้นเคยกันก็สามารถใช้ภาษาระดับสนทนาได้เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยสนิทสนมกันและ การเขียนเว็บบอร์ดในอินเทอร์เนต็ตก็คืออย่างเช่นเราเขียนเล่าเรื่องใน Facebook ใน Line ในทวิตเตอร์ของเราก็จะสามารถใช้ภาษาระดับสนทนาได้เลยไม่จำเป็นต้องเคร่งคัดในเรื่องไวยากรณ์ใช้ให้ผู้รับสารเข้าใจได้เลยอันนี้คือภาษาระดับสนทนาและสุดท้าย 5. ภาษาระดับกันเอง ภาษาระดับกันเองเป็นภาษาที่สื่อสารกับบุคคลที่สนิทสนมกันใช้พูดจากันในวงมจำกัดเช่นสามีภรรยาพี่น้องบิดามารดาบุตรหรือเพื่อนสนิทในสถานที่ที่ส่วนตัวอาจมีคำขนองภาษาถิ่นภาษาสแสดงสรรพนามสแสดงความคุ้นเคย อันนี้จะไม่ยึดหลักไวยากรณ์จะใช้ภาษาตามที่เราคุ้นเคยพูดกันอาจมีภาษาถิ่นปนเข้ามาด้วยม,มีคำแสดงแล้วก็จะไม่ใช้สรรพนามที่ตามหลักไวยากรณ์ไม่ใช้สรรพนามบุรุษที่1บุรุษที่2บุรุษที่3าสามารถเรียกชื่อเรียกฉายาตามความคุ้นเคยได้เลย อันนี้ตัวอย่างก็เช่นเรื่องนี้ชิวๆก็เป็นภาษาที่เราใช้พูดกันโดยทั่วไปเซงเป็นบ้าเลยอันนี้ก็คือภาษาระดับกันเองและทำอะไรเวอร์จริงๆแบบนี้ก็คือภาษาที่เราใช้ทั่วไปพูดคุยกับเพื่อนสนิทอันนี้ก็คือหมายถึงภาษาระดับกันเองซึ่งทีนี้เราจะมาสรุปเรื่องภาษากันในภาษา5ระดับ ที่เหตุผลที่หลักๆที่จำเป็นต้องแบ่งระดับภาษาเลยก็คือเพื่อใช้ตามกาลเทศะเพื่อใช้ตามโอกาสเพื่อใช้ตามความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลซึ่งในแต่และโอกาสในแต่และเวลาที่เราใช้ภาษาเราก็ต้องแบ่งระดับอย่างที่มิตรยกตัวอย่างไปว่าถ้าคุยกับคุณตาคุณยายคุยกับพ่อแม่แบบนี้ คุยกับน้องแบบมีภาษาก็จะมีความต่างระดับกันเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเราคุยกับน้องหรือคุยกับเพื่อนก็จะใช้ภาษาที่สนิทสนมเป็นกันเองเลยแต่ถ้าเราคุยกับผู้ใหญ่ผู้ที่มีความสัมพันธ์เป็นญาติผู้ใหญ่ที่เท่าที่เราให้ความเคารพนับถือมันก็จะมีภาษาที่สุภาพมากขึ้นจึงจำเป็นต้องแบ่งระดับภาษา เพื่อใช้ให้เหมาะสมในโอกาสให้ถูกต้องตามหลักวยากรณ์ใช้ในงานพิธีต่างๆอันนี้คือระดับภาษาที่เราเรียนมา5ระดับแล้วภาษาก็จะมีอยู่2ประเภทใช่ไหมคะใช่ค่ะนั่นก็คือวัจนะภาษาและอะวัจนะภาษาก็คือภาษาพูดวัจนะก็คือภาษาพูดและภาษาเขียน ส่วนอวัจ,จะนะภาษาก็คือไม่ใช่ภาษาพูดและไม่ใช่ภาษาเขียนก็คือเป็นการแสดงท่าทางต่างๆเพื่อให้ผู้รับสารเข้าใจอันนี้ก็เรียกว่าภาษาเช่นกันในเรื่องของภาษาเราในเนื้อหาก็มีเพียงเท่านี้จำไว้ให้ดีนะคะภาษาจะมีอยู่5ระดับเพื่อใช้ในการ ให้เราใช้ถูกต้องตามโอกาสตามกาลเทศะและภาษาภาษาก็มีอยู่สองประเภทก็คือวัจนาภาษาและอวัจนาภาษานะคะเรื่องภาษาเราก็มีแค่นี้อย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบเพื่อเช็คชื่อนะคะ